ชีวิตเราจะเป็นตามที่จิตเราสั่ง จิตเราเสก ฉันเป็นคนที่แบบทำอะไรไม่สำเร็จหรอก จิตมันสั่งว่าแกทำอะไรไม่สำเร็จ แกก็จะทำอะไรไม่สำเร็จค่ะ ทุกคน ตอนนี้คือติดอันนี้มากเลยอ่ะ คือชอบมากเลยอะมันคือชีส ชีสถั่วแดง เอ้ย มันคือชีส เขาบอกว่าเป็นชีสถั่วแดง อร่อย ใครเคยได้ยินเรื่องของพลังจิตของเรามันสร้างทุกอย่างได้จริง และจิตของเราอ่ะ มันดึงดูด และมันมีอานุภาพมาก พวกเธอรู้ไหม ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ก็ไปฟังของ Placebo ของดร.โจ แล้วก็ได้ไอเดียแบบเรื่องเกี่ยวกับจิตของเราอ่ะ มันมีอานุภาพมากๆ และฉันจะยกตัวอย่างของฉันอีกอันหนึ่งให้ฟังด้วย ใน placebo อ่ะ ภาษา ถ้าฉันจำไม่ผิดเขาบอกว่ามันเป็นภาษาละติน ที่แปลว่า ฉันจะรักษา ฉันจะรักษาอะไรประมาณนี้แหละ แต่ทั้งหมดทั้งปวงสิ่งที่ฉันจะบอกก็คือว่า อย่างของหมอฟ้า เขาก็บอกว่าแรงบันดาลใจของเขามันก็เกิดจากหนังสือ placebo นะ ที่ทำให้เขามานั่งศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสมาธิ ยิ่งใครเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ ฉันแนะนำเลยว่าใครที่เป็นโรคซึมเศร้า ฉันไม่รู้วิธีรับมือหรือว่าวิธีรักษาโรคซึมเศร้า แต่แนะนำว่าจริงๆโรคซึมเศร้าอ่ะมันเกิดจากสารในสมองของเรา มันไปผิดรูปแบบ ฉันยังมีความเชื่อในพลังจิต และมีความเชื่อในการนั่งสมาธิ ทีเนี้ยอยากให้ลองไปฟังหมอฟ้า ใครที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ ฉันแนะนำให้ไปฟังหมอฟ้าหมดเลย ไปฟังหมอฟ้า หมอฟ้าสมาธิศาสตร์เธอไปฟังเขาแล้วก็มันอาจจะช่วยให้เธอฟื้นขึ้นมาได้ ฉันก็น่าจะช่วยเธอได้ในระดับหนึ่ง เท่านั้น แต่ฉันจะกล้าการันตีเลยว่าสมาธิจะช่วยให้เธอสามารถหลุดพ้นจากโรคซึมเศร้าได้ เพราะอย่างหนังสือกู้ใจที่พังที่ฉันทำอ่ะ หนังสือเล่มนี้นะ ตัวเนี้ยจะอธิบายเลยว่ากระบวนการสารในสมองของเราอ่ะ มันทำงาน ทีเนี้ยฉันก็ยังเชื่อว่าโรคซึมเศร้ามันเกิดจากการทำงานของยีนในสมอง มันส่งสาร มันปล่อยสารอะไรของมันก็ไม่รู้ มันเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์ แล้วมันทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้า การเปลี่ยนสาร เปลี่ยนเส้นเรื่อง เปลี่ยนทุกอย่างยีนในสมองคือการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิ การทำสมาธิจะช่วยได้ เขาบอกว่าจิตของเราสำคัญมาก จิตของเราคือตัวกำหนดทุกเรื่อง จิตของเราคือตัวบอกว่าเราจะทำอะไรสำเร็จ หรือเราจะทำอะไรไม่สำเร็จ มันมีเรื่องเรื่องนึง ขอเสียมารยาทกินไปด้วยนะทุกคน มันมีเรื่องเรื่องนึงสมัยก่อน น่าจะยุคสงครามโลกครั้งที่สอง คุณหมอที่รักษา ทหารที่บาดเจ็บ ในสงคราม แล้วมอร์ฟีนมันหมด แต่ว่า พอมอร์ฟีนหมดก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วคนบาดเจ็บก็ร้องโอดโอย คุณหมอก็เลยไปเอาน้ำเกลือ ฉีดให้คนเจ็บ แล้วก็บอกว่านี่คือมอร์ฟีน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทหารที่เจ็บปวดร้อนโอดโอยที่โดนฉีดด้วยน้ำเกลือ หายเจ็บ ทำไมถึงหายเจ็บ เพราะมันคือจิตของเราอะ มันไปเกี่ยวกับการเวลานั่งสมาธิฉันคือสายปฏิบัติที่เป็นแนวสติปัฏฐาน4เนาะแล้วสมัยที่ปฏิบัติธรรมใหม่ๆอ่ะเราก็จะ hardcore มากเราทำแบบ เคร่งมากแล้วตอนนั้นน่ะเป็นตอนที่หลวงพ่อจรัญท่านยังอยู่ การจะปฏิบัติแบบจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำเหมือนที่หลวงพ่อว่าก็ไม่สมควร ตอนนั้นก็ตั้งจิตเลยอะว่าแบบ เวลาที่เรานั่งสมาธิเราจะ สมมุติว่านั่งหนึ่งบัลลังก์หนึ่งบัลลังก์คือเดินชั่วโมงหนึ่งนั่งชั่วโมงหนึ่งฉันก็ตีเลย1ชั่วโมง1บัลลังก์เลย ปรากฏว่าเวลาที่เรานั่งอ่ะ มันเจ็บมันปวดมันเมื่อยอ่ะ มันก็จะมีคำพูดของพระอาจารย์หรือว่าหลวงพ่อว่า ให้จับที่ความเจ็บอ่ะ จับมันดูซิว่ามันเจ็บที่ไหน มันเจ็บที่กายหรือว่ามันเจ็บที่ใจ ส่วนใหญ่แล้วมันจะกลายเป็นว่ามันเจ็บที่จิตของเราจิตเราคิดว่ามันเจ็บ มันก็เลยอยากเปลี่ยน มันก็เลยอยากเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นเห็นว่าเจ็บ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 ไปสักพักหนึ่งอะแล้วก็ทิ้งจิตไม่ไปจับมันก็จะไม่เจ็บ มันจะออกมาเป็นแนวเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกันกับจิตของเรามันมีอานุภาพมากอีกตัวอย่างหนึ่งที่เขาเล่าใน Placebo ก็คือว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าแซม รอน ซึ่งเรื่องนี้ Amazing มาก เขาไปตรวจสุขภาพและพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งไม่แน่ใจว่ามะเร็งตับหรือว่ามะเร็งอะไรนะ แล้วคุณหมอก็บอกว่า เขาจะมีชีวิตอยู่ได้แค่2 เดือน มีอะไรที่จะให้คุณหมอช่วยแซมก็เลยบอกไปว่าแซมอยากจะมีชีวิตอยู่ให้ ผ่าน คริสต์มาสปีนี้ก่อนซึ่งมันก็อีกประมาณ 5-6 เดือน หมอก็เลยอ่านไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอช่วย ด้วยการผ่าตัด หมอก็เลยผ่าตัดแซมแล้วหลังจากการผ่าตัดฟื้นฟูสุขภาพดีแซมสุขภาพดีมากกลับมา healthy เหมือนเดิม เซลล์มะเร็งก็หายปรากฏว่าแซมก็กลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวด้วยความสุข จนกระทั่งหลังคริสต์มาส2 สัปดาห์แซมก็ค่อยๆล้มป่วยกินข้าวไม่ได้แล้วก็ไปหาหมอหมอตรวจเจอแค่ไข้ อาการไข้หวัดธรรมดาไม่มีอะไร แต่แซมก็ยังไม่ดีขึ้น สุดท้ายแซมตาย ไอ้ที่พีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม ไอ้ที่พีคกว่านั้นก็คือพอแซมตายแล้วเกิดการผ่าศพชันสูตรปรากฏว่า ไม่มีมะเร็ง แซมไม่ได้ตายด้วยโรคมะเร็ง แซมตายเพราะจิตแซมคิดว่าแซมกำลังจะตาย เธอนึกออกปะพอฉันฟังเรื่องนี้ฉันจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันคืออะไรรู้ปะ มันมีช่วงนึงที่ฉันปวดฟันปวดตรงเนี้ยน่าจะปวดรากฟันปวดมากแล้วก็เคี้ยวอะไรไม่ได้ จังหวะที่มันแบบเคี้ยวไม่ได้หรือบางทีที่ฉันชอบมีความคิดแย่ๆคือการคิดแย่ๆเกี่ยวกับตัวเองมันเป็นสิ่งที่มันฝังอยู่ในใจเรานะมันจะมาเป็นแว็บชอบบางทีบางครั้งติ้งแว็บเกี่ยวกับตัวเองว่าเวลามันมีอาการในร่างกายเราจะรู้สึกว่าเราป่วยเป็นอะไรปะวะแล้วฉันจะช่วงนี้ฉันจะเป็นคนที่เหมือนใจมันเต้นสั่นใจมันเต้นรัวๆเป็นบางจังหวะอะไรเงี้ยหัวใจมันจะ คลื่นไฟฟ้าเหมือนมันแบบมันจังหวะหัวใจมันเต้นรัวบ่อยๆอะไรเงี้ยหรือว่ารู้สึกว่าชีวิตลมหายใจถูกกระชากออกอะไรเงี้ยบ่อยๆฉันเป็นแบบนั้นบ่อยๆฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นโรคอะไรวะแล้วก็ หรือว่าฉันเป็นโรคร้ายวะอะไรเงี้ยมันจะชอบคิดแบบเนี้ยกับตัวเองแล้ววันนึงฉันเปลี่ยนจิตของฉันเลย เป็นได้ก็หายได้ เป็นได้ก็หายได้ฉันใช้คำนี้เลยเป็นได้ก็หายได้ ไอสิ่งที่ Amazing มากคือไอฟันของฉันที่มันปวดแบบปวดวันนี้ปวดมากเลยนะปวดแบบต้องกินยาเป็นได้ก็หายได้ปุ๊บเช้ามาหายเลย ไม่ปวดเลยไม่มีอาการปวดเลยไม่ต้องกินยาเลยมันก็จะ Amazing นี่คือพลังจิตเราเมื่อเราแบบสั่งเขาอะจิต ชีวิตเราจะเป็นตามที่จิตเราสั่ง จิตเราเสก ฉันเป็นคนที่แบบทำอะไรไม่สำเร็จหรอกจิตมันสั่งว่าแกทำอะไรไม่สำเร็จแกก็จะทำอะไรไม่สำเร็จค่ะทั้งหมดเนี้ยมันเกิดจากจิตของเรามันมีความเชื่อแล้วจิตของเรามันสั่งมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากสภาพแวดล้อมของเรามันเกิดจากการเลี้ยงดูของเรามันเกิดจากสิ่งที่เราเติบโตมาซึ่ง ขอ tie-in ขอเข้า tie-in นิดนึงนะคะใครที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือกู้ใจที่พังเล่มนี้นะคะถ้าเธออยากเรียนรู้เกี่ยวกับจิตของเธอประสาทวิทยากระบวนการขั้นตอนต่างๆแนะนำให้ซื้อหนังสือเล่มนี้ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่390 บาทสิ่งที่เธอจะได้คือหนังสือ e-book 1 เล่มนะคะแล้วก็เป็น audio book อธิบายหนังสือโดยละเอียดเป็นลิงก์ YouTube ที่เธอจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้เธอจะอ่านหนังสือก็ได้หรือเธอไม่อ่านหนังสือก็ได้เพราะว่าในลิงก์ YouTube อ่ะมันจะมี audio book ที่อธิบายเป็นหน้าๆเล่าให้ฟังโดยละเอียดแล้วก็เธอก็ไปทบทวนในหนังสือก็ได้แล้วใน ลิงก์ YouTube นั้นนะก็จะมีช่องทางติดต่อ ฉันส่วนตัวโดยตรงนะคะที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถส่งการบ้านที่มันอยู่ใน e-book อะ กลับมาให้ฉันถ้าเกิดว่าใครอยากให้ฉันช่วยนะคือเหมือนแบบอยากให้ฉันช่วยหาทางแก้ให้อะก็สามารถทำการบ้านแล้วส่งมาแล้วฉันก็สามารถบอกวิธีฉันก็จะบอกวิธีว่าลองทำแบบนี้ดู 1 2 3 4แต่ถ้าเกิดว่าใครอ่านแล้วไม่เป็นไรไม่อยากทำการบ้านส่งอยากเก็บการบ้านไว้กับตัวเองแล้วค่อยๆพิจารณาตัวเองไปอย่างนั้นก็ได้นะคะอย่างนั้นก็ได้ก็ราคา390 บาทตอนนี้นะคะตอนนี้ราคา e-book อยู่ที่390 บาทแถม audio book นะคะแถม audio book ส่วนใครที่อยากเข้าห้องเรียน ที่บอกว่าจะเปิดห้องเรียนสอนออนไลน์นะคะ จะเรียกมันว่าเป็น ห้องเรียนแบบ Exclusive แบบ Exclusive ก็คือว่าเป็นห้องเรียนที่ไม่ว่าจะมีคอนเทนต์อะไร มีหนังสือ e-book ให้ในห้องเรียนนี้ e-book กู้ใจที่พังแหละ เล่มนี้แหละให้ในห้องเรียนนี้นะคะ แล้วก็มี Audio Book ของกู้ใจที่พังให้ในห้องเรียนนี้ รวมไปถึงมินิคอร์สที่กำลังจะเปิดก็คือ self concept ที่กำลังจะเปิด ก็อยู่ในห้องนี้ ไม่ว่าจะเปิดคอร์สไหนคอร์ส healing คอร์สอะไรก็จะปล่อยไว้ในห้องนี้ แปลว่าเธอซื้อ บัตรผ่านแค่เรียกอย่างนี้แล้วกัน เธอซื้อบัตรผ่านเข้าห้อง Exclusive เนี้ยในราคา 990 บาท เธอก็เข้าไปเรียนยาวๆ มีบทเรียนอะไร เธอก็เรียนอันนั้น เพราะว่าในอนาคตสิ่งที่พี่จะทำคือพี่จะปล่อยมินิคอร์สนะคะ มินิคอร์สเรื่องต่างๆ มีกลุ่มเดียว เพราะว่าขี้เกียจดูแลหลายกลุ่ม ใครที่แบบอยากได้คอนเทนต์แบบ Exclusive Unlimited Course ก็สามารถเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้นะคะ ราคา 990 บาทนะคะไลน์แอดนี้นะคะ สนใจอะไรก็แจ้งไปนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าการที่เราจะสามารถ สั่งจิตเราให้มัน เสกทุกอย่างได้ในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญสำคัญมากๆ คือการที่เรากลับไปเห็นก่อนว่าไอ้ความเชื่อ ทัศนคติ ความคิด อารมณ์ของเราทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันเกิดจากอะไร มันคืออะไร เรามีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับตัวเอง เรามีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับโลก เรามียังไงความเชื่อยังไงเกี่ยวกับผู้คน ซึ่งเขาบอกว่าการเปลี่ยนความจริงคือการ shift reality เปลี่ยนความจริงในโลกของเราอ่ะ มันคือการที่เราต้องเปลี่ยนความคิด ความเชื่อ ทัศนคติเดิมที่เรามี กับตัวเอง กับผู้คน กับโลกใบนี้ก่อน เพราะว่า old belief ของเรามันก็จะเป็นการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ ฉันใช้ประโยคนี้เลย การที่เราจะเปลี่ยน เราจะไม่สามารถคาดหวังให้เรามีชีวิตใหม่ได้ ถ้าเรายังใช้ ชีวิตโดยมีความคิด ทัศนคติ ความเชื่อเดิมๆ drive มันอยู่ นำทางชีวิตเราอยู่ ทีนี้เราจะเปลี่ยนมันได้ยังไง การที่เราจะเปลี่ยนอะไรได้ทุกคน คือเราต้องกลับมาก่อน กลับมาที่ตัวเองอะกลับมาเห็นก่อนว่าเราคิดยังไง เราเชื่อยังไง เรารู้สึกยังไง เพราะตราบใดที่เราไม่เห็น เราแก้ไม่ได้ เราแก้ไม่ได้ เหมือนที่บอกอะ บาดแผลอะไรที่มันฝังอยู่อะต้องกลับไปดูก่อนว่าแผลนั้นมันคืออะไร มันอยู่ตรงไหน มันเล็กมันใหญ่แค่ไหน เพราะ เธอไม่สามารถรักษาบาดแผลเธอได้ ถ้าเธอไม่รู้ว่าแผลนั้นน่ะมันเกิดจากอะไร แล้วแผลมันเล็กมันใหญ่แค่ไหน เธอเข้าใจความหมายของมันไหม มัน คือพอเราต้องทำงานกับจิตอะจิตใต้สำนึกหรือจิตอะมันต้องผ่านกระบวนการ healing อยู่แล้วทุกคน มันต้องผ่านกระบวนการ healing ซึ่งย้ำอีกทีหนึ่งว่า พี่ก็จะปล่อยคอร์ส Healing ออกมานะคะเร็วๆนี้แต่ว่าใครที่แบบไม่อยากเสียสิทธิ์หรือว่าไม่ต้องแบบจ่ายยิบย่อยในคอร์สต่างๆแนะนำให้เข้าไปใน Exclusive Course ได้เลยนะคะ Exclusive Course คือไม่ว่าจะมีกี่คอร์สฉันก็ปล่อยในนั้นนะ ก็ปล่อยในนั้นก็สามารถติดต่อไปได้นะคะตามไลน์แอดนี้ขายของอีกแล้วนะคะ เขาบอกว่านิยามความสำเร็จความก้าวหน้าคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนความคิดที่มีกับตัวเองต่อโลกต่อสังคมต่อสรรพสิ่งชีวิตเราก็จะเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนทันที เดิมที่อาจจะคิดว่า เงินหายากจังเลยอะต้องทำงานหนักเท่านั้นถึงจะได้เงินถ้าเราเปลี่ยนความคิดอะ มันจะเปลี่ยนถามหลายคนอาจจะสงสัยซึ่งเดิมทีฉันก็สงสัยว่าทำไมฉันเปลี่ยนความคิดแล้วทุกชีวิตฉันจะเปลี่ยนวะ ประสาทวิทยานะเธอมาเรื่องประสาทวิทยาจากที่แบบฟังเกี่ยวกับประสาทวิทยาทั้ง ตำราต่างประเทศและในประเทศเนี่ยสรุปใจความได้ว่าสมองของเรามันปล่อยสารตลอดเวลายีนของเรามันทำงานตามกระบวนการความคิดของเรายีนในสมอง คือการสร้างเส้นเรื่องชีวิตของเราตามสมองของเรามันเป็นอะไรที่ Amazing มากในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเธอเปลี่ยนความคิดเธอปุ๊บ ให้มันคิดบวกให้วาดเส้นเรื่องของชีวิตตัวเองให้มันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่ดีๆอ่ะ โดยใช้คลื่นทีต้า คลื่นเสียงทีต้า ใครอยากได้ลิงก์สมาธิคลื่นทีต้าก็ทักไป ลิงก์เดิมนะจ๊ะ LINE แอดเดิม เปลี่ยนเส้นเรื่องเมื่อเราจิต นิ่งจิตเบานั่งสมาธิการนั่งสมาธิจะเปลี่ยนเซลล์ในสมองเปลี่ยนยีนในสมองของเราได้แล้วเมื่อเราใส่ เส้นเรื่องใหม่ความเชื่อใหม่ช่วงระหว่างที่เรานั่งสมาธิมันจะไปทำงานกับกระบวนการยีนในสมองเซลล์ในสมองเพื่อเปลี่ยนเส้นเรื่องเราในอนาคต งงไหม คือตอนแรกฉันก็ อย่างนั้นเหรอวะอย่างนั้นเหรอวะแต่พอเราศึกษาเรื่องประสาทวิทยาไปเรื่อยๆฉันก็ไม่ได้เรียนตำราแบบมหาวิทยาลัยแกแต่ว่าฉันไปฟังกูรูหลายคนแล้วมันเป็น message เดียวกันอะมันเป็น message เดียวกันหมดเราก็เลยอ๋อคงมันคงเป็นอย่างนั้นนะคะ ความคิดของเราคือพลังงาน ความคิดของเราคือพลังงาน จิต เรา การที่จิตเราจะสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆได้คือมันต้องใช้ พลังงาน พลังงานเกิดจากความรู้สึก การใช้แรงดึงดูดที่ได้ผลคือต้องไปกับความรู้สึกเธอดึงดูดด้วยความคิดไม่ได้ คิดอย่างเดียวไม่ได้คิดแบบรู้สึกได้ คิดถึงเงิน10ล้านรู้สึกยังไงอะเมื่อได้เงิน10ล้าน เธอได้เงิน10ล้านเธอรู้สึกยังไงเธอจะหายใจยังไงเธอจะเดินยังไงเธอจะทำอะไร ความรู้สึกของเธอเป็นแบบไหนมันจะเป็นความรู้สึกเขาถึงในทุกตำราเขาจะไม่บอกเลยว่าซิมโบลของเงิน10ล้านของเธอไม่ใช่เงินที่เข้าบัญชี ถ้าเป็นเงินที่เข้าบัญชีแล้วเธอรู้สึกยังไงตอนที่เงินเข้าบัญชี อันนั้นจะได้ในเว็บหนึ่งแต่ที่จะรักษาคือเมื่อเธอได้เงินเข้าบัญชี10ล้านแล้วเธอจะใช้ชีวิตแบบไหนเธอจะอยู่กับใคร เธอจะดำรงชีวิตแบบไหน เธอจะคิดแบบไหน เธอจะพูดแบบไหน เธอจะอะไรยังไงแบบนี้ นี่คือจิตที่สามารถสั่งได้ เธอสามารถรวยได้เลย หรือเธอสามารถจนได้เลยด้วยจิตของเธอ และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือว่า เมื่อเราคิดที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น แค่ความคิดมันจะคือความฝัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงมือทำสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะที่เราจะต้องการชีวิตที่ในฝันแล้วว่าอยากจะเปลี่ยน old belief ให้เป็น new belief มันจะมี how to สิ่งที่จะทำให้เปลี่ยนได้เหมือนที่เกริ่นไปเมื่อตะกี้ก็คือว่า เมื่อเราเปลี่ยนเส้นเรื่องในสมองของเรา เปลี่ยนความรู้สึกความเชื่อที่เรามีกับโลกนี้กับผู้คนกับตัวเอง เส้นเรื่องในสมองมันจะเปลี่ยน มันจะคือกระบวนการเปลี่ยน จงจำไว้ว่าทุกอย่างที่เราคิดเกิดขึ้นเสมอ ทุกอย่างที่เราคิดเกิดขึ้นเสมอ เกิดขึ้นครั้งแรกอยู่ในความคิด เกิดขึ้นครั้งที่สองอยู่ในชีวิตจริง การที่เราจะเปลี่ยนเส้นเรื่องจริงๆได้ มันก็คือหนึ่งคือเราต้องรักษาระดับพลังงานของเรา ให้มันอยู่ใน high level เขาจะมี emotion guidance scale ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ emotion guidance scale เป็นการอธิบายระดับพลังงานของอารมณ์ ทีนี้การที่เราจะสามารถเปลี่ยนเส้นเรื่องของเราได้ ให้รักษาระดับพลังงานของเราให้สูงกว่า 200 ระดับอารมณ์อะให้สูงกว่า 200 อย่าให้มันต่ำ เมื่อมันต่ำอะมันคือการคิดลบ แต่มันสูงมันคือการคิดบวก อารมณ์บวกจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เพราะมันคือคลื่นสูง สิ่งดีๆมันจะอยู่ในระดับสูง มันจะไม่ได้อยู่ในระดับล่าง เพราะฉะนั้นอยากดึงดูดสิ่งดีๆที่มันกระจายอยู่บนในอากาศเนี่ยต้องรักษาใจให้อยู่ในระดับสูงจำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดลบบ่อยๆเซลล์ในสมองของเรา มันก็จะปล่อยสาร เคยได้ยินคำว่า เครียด นอนไม่หลับ กินไม่ได้ เพราะมันเกิดจากการเครียด เป็นโรคกระเพาะ เพราะมันเกิดจากการเครียด ความเครียดเกิดจากจิตเรามันตก จิตเรามันคิดลบ จิตเรามันรู้สึกแย่ เรารู้สึกแย่อาจจะไม่ได้คิดลบ สิ่งนั้นจะทำให้เซลล์ในสมองอ่ะมันส่งสารออกมา มันปล่อยสารออกมา สารออกมาก็จะไปกระทบกระเทือนต่อร่างกาย ซึ่งอันเนี้ยมีอธิบายในอีบุ๊กขายของอีกแล้ว มีอธิบายในอีบุ๊กนะคะทีนี้พอมันปล่อยสารออกมา มันก็จะทำให้เราเส้นร่างกายของเรามันก็จะพัง อันนี้แค่ร่างกายนะ แต่มันสามารถเปลี่ยนเส้นเรื่องในชีวิตของเราได้ การที่เรา happy มีความสุขรักษาพลังงานรักษาใจให้มันมีความสุขตลอดเวลา สารแห่งความสุขมันก็จะถูกส่งออกมา ร่างกายก็สุขภาพดี ชีวิตก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ อันนี้คือข้อที่1คือรักษาพลังงาน ข้อที่2คือจงมีความเชื่อและความศรัทธาว่าทุกสิ่งที่เราคิด ด้วยความรู้สึก เป็นสิ่งที่เราต้องการและมันเกิดขึ้นจริงแน่นอนไม่มีข้อสงสัยฉันจะบอกว่าการที่เราจะสามารถเชื่ออย่างนั้นได้ 100% แบบนิ่งๆคือเราต้องลงมือทำ เราต้องลงมือทำมันเท่านั้นเพราะเธอจะคิดเฉยๆแล้วเธอหวังลมๆแล้งๆให้มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่เกิดอย่างเช่นฉันอยากถูกลอตเตอรี่จังเลยอ่ะ10 ล้านแต่ปรากฏว่าฉันเป็นคนไม่ซื้อลอตเตอรี่แกว่าฉันจะได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมมันคือการที่เราต้องลงมือทำเหมือนทุกวันนี้อ่ะฉันมีความฝันว่าฉันอยากจะมี passive income ที่มันมีเงินเข้ามาเรื่อยๆโดยที่ฉันแบบรู้สึกสบายใจ ถ้าฉันไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งฉันจะมีไหมทุกวันนี้ฉันมีเอาง่ายๆนะการเปิดหนังสือขายหนังสือออนไลน์ฉันเปิดคอร์สออนไลน์ฉันนะถามว่าได้เงินแบบเยอะไหมไม่นะคือฉันทำด้วยคอนเซปต์ที่ว่าการให้อะไรฟรีๆมันจะไม่มีค่าแต่การสร้างมูลค่าขึ้นมามันจะทำให้คนให้คุณค่ากับมัน นั่นน่ะทำให้ มันก็มีคนเห็นค่าและฉันไม่ได้เดือดร้อนด้วยว่าใครจะซื้อหรือใครจะไม่ซื้อเพราะฉันรู้ว่านี่คือการช่วยเหลือนี่คือการช่วยเหลือทุกคน มันคือการที่ฉันกลั่นกรองมันคือการที่ฉันอยู่กับทุกคนในทุกขณะคือ เข้าไปแล้วอะปรึกษาฉันได้ตลอดนะเพราะฉันแจก LINE ID ฉันไปในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยปรึกษาฉันได้ตลอดซึ่ง มันคือการที่เรามอบสิ่งดีๆให้กับโลกไปแล้วอะ แล้วฉันก็วางใจฉันวางใจนะฉันอยู่ในระดับวางใจว่าฉันลงมือทำแล้วฉันมอบสิ่งดีๆให้กับโลกแล้วส่วน อะไรจะเข้ามา ฉันวางใจว่าฉันได้แน่นอนปรากฏว่าก็ทำให้มีคนซื้อหนังสือมีคนขอเข้าคอร์สอะไรเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เวลาที่เราคิดว่าฉันเป็นคนมั่งคั่งฉันเป็นคนเหลือเฟือเราก็จะเห็นเงินเข้าตลอดเวลาเงินเข้าตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ ทุกอย่างที่เราคิดอะ ทุกอย่างที่เรา visualize ไม่ว่าวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วมันค่อยๆเติบโตเราจะวางใจแล้วสิ่งที่ฉันเห็นก็คือว่าใจฉันจากแต่ก่อนที่แบบฉันจะทำยังไงวะฉันจะทำยังไงให้ฉันมี passive 1 2 3 4 ใจฉันมันจะว้าวุ่นแต่พอวันหนึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นฉันก็วางใจ ก็นิ่งเลยคือฉันก็ไม่ได้ตื่นเต้นว่ายังไงเพราะฉันรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเธอพอเข้าใจภาพไหม ถัดมาก็คือว่าข้อที่3นะคะก็วิธีการจัดการ เปลี่ยนเส้นเรื่องก็คือการนั่งสมาธิซึ่ง อธิบายมาหลายๆคลิปว่าการนั่งสมาธิเนี่ยที่มันดีที่สุดคือการที่เรากลับไปที่คลื่นทีต้าคลื่นทีต้าเป็นคลื่นที่เราใช้ในการรับจิตใต้สำนึกเมื่อตอนเราเป็นอยู่วัยเด็กมันเป็นคลื่นที่รับแมสเสจได้ง่ายๆการที่เรานั่งสมาธิหนึ่งคือมันเชื่อมตัวตนของเราแล้วเพราะว่าพอเรานั่งสมาธิเรามีสติระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจของตัวเองเรารู้ว่าตัวเองคิดอะไรฟุ้งซ่านรู้ว่าตัวเองฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเรื่องอะไรตามรู้ตามดูว่าความฟุ้งซ่านของตัวเองคืออะไรพอรู้ดูจบแล้วกลับมาที่ตัวเองพอกลับมาที่ตัวเองพอจิตมันนิ่งอยู่ในระดับหนึ่งลอง visualization ภาพที่เราต้องการภาพในหัวที่เราต้องการ visualize ใส่ my movie คือภาพยนตร์ในใจของเราชีวิตที่เราต้องการ my movie มีทำคลิปไว้แล้วนะคะสามารถย้อนดูคลิปย้อนหลังได้ แบบนั้นนะแล้วเธอทำมันทุกวันด้วยความรู้สึกและนั่งสมาธิด้วยจิตที่นิ่งในคลื่นทีต้า ในคลื่นทีต้าเส้นเรื่องในสมองมันจะค่อยๆเปลี่ยนแล้วสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรามันจะค่อยๆเปลี่ยนนี่คือพลังจิต นี่คือพลังจิตที่เป็นมากกว่ากฎแรงดึงดูดพลังจิตนี้สามารถกำหนดชีวิตเธอได้ว่าชีวิตเธอจะเจอเรื่องที่ดีชีวิตเธอจะเจอเรื่องที่แย่ชีวิตเธอจะเป็นยังไงต่อไปมันเกิดจากพลังจิตเขาถึงบอกว่า keyword ของมันอะ ฉันสรุปให้อย่างนี้เลย keyword ของมันคือการนั่งสมาธิทุกคน keyword ของมันคือการนั่งสมาธิเมื่อเธอนั่งสมาธิเธอจะตกตะกอนได้เลยว่า จะทำอะไรจะไปอย่างไร1 2 3 4มันจะชัดเจนมันจะชัดเจนมากๆนะทุกคนใครอยากได้ คลื่นเสียงแบบทีต้านะคะฉันก็ไปเอาของหมอฟ้ามาเพราะว่ามันเกิดจากที่ฉันอะทำสำหรับตัวเองตอนแรกฉันก็ไปเอาไกด์สมาธิของหมอฟ้ามันจะมีไกด์สมาธิของทุกคนของหลายคนทุกคนแต่ว่าฉันน่าจะถูกจริตกับของหมอฟ้าเพราะว่าฟังตอนนั่งสมาธิมันไม่รู้สึกอึดอัด ไกด์สมาธิบางคนฉันจะรู้สึกอึดอัดเพราะฉะนั้นให้ดูจริตของเรานะคะถ้ารู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วมันฝืนแล้วมันอึดอัดไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังนะคะ อย่างของหมอฟ้าที่ทำแจกอยู่อะก็คือเราอะไปเอาของหมอฟ้ามาแล้วเอามาปะติดปะต่อกันเพื่อที่จะได้เป็น timing ประมาณ50นาทีแล้วก็เป็น period แบบที่1คือล้างพลังงานเป็นคลิปไกด์สมาธิล้างพลังงานลบนะคะในตัวตามด้วยคลื่นเสียงทีต้าซึ่งคลื่นเสียงช่วงนั้นอยู่ประมาณ20กว่านาทีให้เธอสร้างเรื่องใหม่ในช่วงเวลานั้นได้เลยแล้วถัดมาก็คือ เป็นการส่งพลังงานความรักให้กับโลกและก็ตัวเองของหมอฟ้าเช่นกันเป็นไกด์สมาธิของหมอฟ้าเช่นกันซึ่งลิงก์นั้นอะแจกนะคะจริงๆลิงก์นั้นปิดเพราะว่ามันไม่ใช่สิทธิ์ของฉันมันคือการที่ฉันเอาของเขาที่เขาแจกมาเนี่ยมาไกด์สำหรับตัวเองก็เปิดเป็น private ไว้เพื่อให้ตัวเองได้ฟังทีนี้ก็แบ่งปันได้เพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็เข้าไปที่ LINE ID นี้นะคะสอบถามขอไกด์สมาธิ LINE แอดฉันไม่มีแอดมินนะคะมีฉันคนเดียวเพราะฉะนั้นเธอคุยกับฉันโดยตรงที่นั่นใครมีอะไรใครอยากคุยใครอยากปรึกษา เอาเป็นว่าจะปรึกษาได้ในเรื่องที่จะให้คำปรึกษาได้เรื่องที่ฉันรู้สึกว่าฉันให้ความรู้ได้จริงๆอันไหนที่ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะรับฟังจะเป็นผู้รับฟังแล้วก็เป็นผู้แนะนำให้ในฐานะที่เราอยู่คนนอกได้ก็ใครอยากคุยก็สามารถไปคุยได้ใน LINE แอดที่ขึ้นให้นี้ขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ใครที่อยากเข้าไปในคลาสที่เป็นคลาสแบบ Exclusive เป็น Unlimited Content ก็สมัครเข้าไปในกลุ่ม private นะคะราคา990 บาทขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนจ้ะ